BG GOAL นี้ครับเป็นศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ เกมนัด midweek กลางสัปดาห์บางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ วันนี้มีคิวต้อนรับการมาเยือนของกูปรีอันตรายครับศรีสะเกษ เอฟ ซี เกมนี้ บี จี นี่มีการปรับทับบางตำแหน่งครับจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ นริศทวีกุลครับ กลับมาฟิตสมบูรณ์และลงเฝ้าเสาให้กับ บี จี อีกครั้งในเกมนี้ครับ วันนี้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดมีการปรับตำแหน่งครับโดยเฉพาะเกมรับนี่ปรับไปใช้ สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วครับยืนประจำการร่วมกับแมทธิวสมิธรวมไปถึงปิยชนกดาริศ แดนกลางส่งพีรพงศ์วิโชติรัตน์ครับลงมาทำเกมร่วมกับทาง พิชิตเกตสุโรครับ วันนี้ไม่มีลาซารัสคาอิมบี้ที่ได้รับบาดเจ็บครับ ออกสตาร์ทเกมเพียงแค่สามนาทีครับ ศรีสะเกษบุกมาจังหวะนี้แล้วก็ผ่านมาหน้าประตูแปลง่ายๆครับ แอนตันครับยิงประตูให้กับทางศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับขึ้นนำบางกอกกลาสไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูเร็วเหลือเกินครับในเกมนี้ครับ เรียกได้ว่านักเตะบีจียังไม่ทันตั้งตัวครับ หลุดมาสุดเส้นหลังครับผ่านมาหน้าประตูครับ ณัฐวุฒิคำรินครับเปิดมาแล้วก็ แอนทอนครับยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวครับแปลง่ายๆให้กับศรีสะเกษทีมเยือนครับออกนำ บี จี ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดูจังหวะนี้ครับดึงแนวรับของ บี จี ไปเกือบทั้งแผงครับแล้วก็มี ตัวที่ ยืนอยู่คนเดียวโล่งๆนั่นคือแอนตันครับยิงง่ายๆครับ ให้กับทางศรีสะเกษ เอฟ ซี ขึ้นนำบางกอกกลาสไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เพียงสามนาทีแรกของเกมครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ตกที่นั่งลำบากครับ ศรีสะเกษทำเกมมาจังหวะนี้ได้ยิงอีกครั้งครับแต่ว่าโดนนริศทวีกุลรับไม่ได้ครับลูกยิงของยุทธนาเรืองสุขสุดครับ ออกมาปิดมุมเร็วครับสำหรับนริศทวีกุล เกมของ บี จี ยังไม่ดีขึ้นครับ ได้มาอีกครั้งโดยยุทธนาแต่ว่าจังหวะนี้ครับนริศทวีกุลออกมาบล็อกได้เร็วครับ แล้วก็เจ็บเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ทุ่มเทครับ จังหวะพุ่งออกไปเซฟพอดีครับโดนปลายซัดครับ วิคิของพีรพงษ์เปิดไปหน้าประตูครับบอลเลยไปหมดครับก่อนที่แมทธิวสมิธจะพยายามตวัดกลับมาก็ยังไม่เข้ากรอบครับ บี จี เริ่มทำเกมรุกได้ดีขึ้นครับ เล่นสั้นโดยโตติเปิดโด่งมาหน้าประตูแล้วก็ได้โขกโดยสมิธอีกครั้งแต่ว่าลูกดีครับข้ามคานไปครับ มากันหลังกัปตันทีมบางกอกกลาสครับได้มีโอกาสสองครั้งติดต่อกัน บอลทางโตติอีกครั้งครับ ทำชิ่งมา หลอกล่ออยู่ครับแล้วก็หาจังหวะ ที่จะเปิดมาหน้าประตูยังไม่มีครับ พอมีช่องแล้วก็เปิดโค้งมาทันทีบอลชุลมุนก่อนที่ไปเข้าทางของอาเรียลโรดริเกสอารายาครับ จัดการเผด็จศึกซัดประตูตีเสมอให้กับบางกอกกลาส เอฟ ซี ได้สำเร็จครับสกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โตตีนี้ต้องชมครับ หาจังหวะครับหามุมอยู่นั่นแหละครับแล้วก็เจอแล้วก็โค้งมาหน้าประตูครับเอกพันธ์จันดากรครับพยายามที่จะออกมาบงสกัดครับ แต่ว่าโมพิเลียมไปเข้าทางของอาริโออารายาได้จังหวะสับไกยิงเข้าประตูไปเลยครับ ประตูที่เก้า ในการลงสนามเป็นประตูที่สิบครับ บอลข้ามดาโก้มาครับแต่ว่าเอกพันธ์จันดากรครับโชคร้ายครับ บอลมาเข้าทาง อาริโออารายาครับซัดประตูที่สิบจากการลงสนาม เก้านัดให้กับบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ ในศึกโตโยต้าไทยลีก เกมที่แล้ว ท้าบอดครับวันนี้กลับมาผลิตสกอร์ให้กับ บี จี อีกครั้งครับ บี จี ก็เกือบเสียประตูครับลูกฟรีคิกของแอตทอนครับแต่ว่าทางนริศทวีกุลครับยังโชว์ super save ครับบินปัดจังหวะนี้ติดปีกครับ บินไปปัดลูกยิงของทางแอตทอนได้ บอลมาทางสราวุธมาสุครับเลี้ยงตัดเข้าในก่อนที่ทำชิ่งครับกับดาโก้ทาเชฟกี้ไหลกลับมา อีกครั้งครับดาโก้เบิ้ลกลับมาให้กับสราวุธหลุดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ประตูแรกอย่างเป็นทางการในสีเสื้อของบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับสราวุธมาสุครับดูครับจังหวะนี้ หลอกจะเปิดไม่เปิดครับเลี้ยงตัดเข้ามาในแล้วก็ฝากกับดาโก้ดาโก้คืนมาให้กับสราวุธสราวุธเปิดไปที่ดาโก้แล้วก็เบิ้ลกลับมาครับยิงลอดขาสมวนปอคันนิงแฮมเข้าประตูไปเลยครับ เบิ้ลมาไม่ล้ำหน้าครับแซมมวนพยายามจะออกไปปิดมุมแต่ว่า ด้วยความเยือกเย็นของสราวุธวาสุครับจัดการปิดบัญชีครับลอดขาของทางสมวนปอคันนิงแฮมเข้าประตูไปครับ นี่จะต้องมาเช็ดเท้าให้เลยครับสำหรับทางสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้ว โดนประกบอยู่ สามสี่ คนครับ ด้วยการคิดเร็วทำเร็วครับทำชิ่งแล้วก็ดาโก้ทาเชฟกี้ เบิ้ลจังหวะนี้เรียกว่าไปจุดเกรงใจครับของแนวรับศรีสะเกษ สราวุธมีเวลาเร็วมีเวลาพอที่จะตัดสินใจครับในการเลือกมุมยิงครับแล้วก็ยิง ซัดเข้าไปตรงๆนะครับแล้วก็บอลมันลอดวางขาของทาง ซามูเอลปอคันนิงแฮมเข้าประตูไปครับ นี่ท่าดีใจเรียกได้ว่าเรือร้ายครับ กลับมาได้ครับบางกอกกลาส เอฟ ซี ยังไม่หยุดแค่นั้นครับยังเปิดเกมรุกต่อเนื่องครับเกมทางกราบขวาของสราวุธวาสุเปิดไปหน้าประตูยังโมงสกัดมาได้ กลับขึ้นไปให้พิชิตเกษโรเปิดไปหน้าประตูให้กับอาเรียวครับมงแต่ว่าแซมมวนยังเซฟ ดาโก้พยายามจะเข้าไปซ้ำแต่ว่าแซมมวนปอคันนิงแฮมยังปัดบอลทิ้งได้ครับ ดาโก้ครับ ให้ใกล้ๆมองแล้วก็ตักโด่งไปให้กับอารายาบอลลงแต่ว่าโดนไม่ดีครับ สองจิตสองใจครับพยายามที่จะ กระแทกบอลให้กับชาตรีฉิมเลนหรือเลือกที่จะเอาบอลลงยิงเองมันก็ไม่ดีครับลังเลก็เลย บอลหลุดไป ลูกยิงของจิรวัตรบัคคลมโดยปฏิเสธโดยดาริทวีกุลครับนาริก็บินได้ครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าเป็นเซฟสำคัญในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยก็ว่าได้ครับ บีจีตอบโต้มาบ้างครับบอลของทางอารยาครับ จากดาโก้เลี้ยงหลอกล่ออยู่ก็ปาเรียกกลับไปให้ดาโก้ยิงแต่ว่าโดนสกัดทิ้งได้ครับ บอลมันโดนไม่ดีครับสำหรับดาโก้ทาเชฟกี้ครับ การประสานงานของสองนักเตะต่างชาติครับของ บี จี ทำได้สวยงามครับจบด้วยการยิงประตู ลูกบงของทางอารยาก็ยังโดนปฏิเสธโดยแซมมวลปอคันนิงแฮมครับ บอลมาอีกครั้งทางโตตีนี่ทำเกมรุกได้มันหลอกแล้วหลอกอีกแล้วกดด้วยขวาแต่ว่าบอลข้ามคานไปครับ กดไม่ลงครับจังหวะนี้สำหรับดาเนียลกาเซียโตติ แล้วก็วิกเตอร์อับโรครับโดนใบเหลืองไปครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับบางกอกกลาส เอฟ ซี นำศรีสะเกษ เอฟ ซี อยู่สองประตูหนึ่งครับ เป็นเกมที่เปิดเกมแรกกันสนุกเลยครับ ครึ่งหลังมาศรีสะเกษบุกทันทีครับ รูซิมี่ก็ได้บอลแล้วก็ลากเข้าไปในเขตโทษก่อนโดนรวบโดยสุธิพัฒน์กิ่งแก้วครับโชคร้ายแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่รีรอครับเป่าจุดโทษให้ทีมเยือน ศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับโอ้โห เล่นมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วก็ลุกขึ้นมาสังหารเองโดยรูโดซิมี่ แต่ว่านาริทวีกุลครับยังพุ่งไปถูกทางเซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ บี จี ไม่เสียประตูครับ ความมั่นใจกลับมาอยู่ที่ บี จี อีกครั้งครับเข้าไปแสดงความดีใจครับ บอลวางของโตติลึกมาถึงอาเรียวอารยาหลุดไปแล้วก็ยิงตุงตาข่ายทันทีครับแต่ว่ามีสัญญาณธงมาแล้วครับล้ำหน้าก่อนครับ บอลยาวของ บี จี เกือบได้แล้วครับ บอลโดของพิชิตเกสโรเปิดเข้าไปได้โหม่งโดยทางอารายาอีกแล้วครับ แต่แซมมวนจังหวะนี้ยังปัดบอลทิ้งได้โอ้โห เจ้าจุกมหาปรัยครับหัวหอกของบางกอกกลาส ลูเซมี่เปิดโด่งมาก็ลึกออกหลังไปครับ พยายามจะแก้ตัวครับหัวหอกของทางศรีสะเกษ วันนี้ บี จี เล่นทั้งรุกทั้งรับได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ บอลมาได้ยิงอีกครั้งแต่ว่า ข้ามคานไปไกลครับ ลูกยิงของแอนทอนนะ สากรเหมแดงครับลงมาในครึ่งหลังได้วางยาวไปถึงอาเรียลอารายาก่อนที่แต่ตะวันยิงโอ้โหแต่ว่าแซมบวนยังพุ่งไปถูกทางครับ เรียกได้ว่าซื้อใจแล้วจังหวะนี้ครับ อาเรียลซัดได้เต็มข้อได้บันเท้าเหลือเกินครับแต่ว่าแซมมวนยังป้องกันไว้ได้ทาเชฟกี้ได้บอลครับไหลตามช่องมาแล้วก็อารายาดีต่อให้กับทาเชฟกี้มาที่จุดนัดพบแปรตุ้งตะข่ายเลยครับ บางกอกกลาส เอฟ ซี นำห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ ค่อยๆต่อบอลกันมาครับบอลจากดาโก้ไหลตัดหลังมาอารยามาแล้วก็เหลือบมอง ส่งคืนไปให้ทาเชฟกี้ปิดบัญชีจังหวะนี้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับสามแต้มอยู่ในมือแล้วสำหรับทัพบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ ได้แปรโล่งๆอย่างนี้ไม่มีพลาดครับสำหรับดาโก้ทาเชฟกี้ครับ การประสานงานของสองแนวรุกต่างชาติของบางกลาสดีลงตัวแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างกลมกล่อมเหลือเกินครับ ฉีกแนวรับของศรีสะเกษเป็นชิ้นๆเลยครับอารยาแล้วก็ดาโก้ทาเชฟกี้ครับวันนี้ ได้ปลดปล่อยเต็มที่ครับดาโก้ทาเชฟกี้ ปืนฝืดมาหลายนัดครับวันนี้ได้ มีชื่อบนจอสกอร์บอร์ดครับเกมนี้ สร้างความมั่นใจให้กับ พ่อมดชาวบาซิโลเนียได้ไม่มากก็น้อยครับ ขณะที่ศรีสะเกษมาจังหวะนี้ได้ยิงแต่ว่าโตติครับยังตามบล็อกลูกยิงของภูดลสุวรรณชาติได้ครับ จบเกมกันครับบางกอกกลาส เอฟ ซี เอาชนะศรีสะเกษ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มได้สำเร็จครับ
ต้องยอมรับก่อนนะว่าสิ่งแรกปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องเกมกลางสัปดาห์นะฮะมันเกมเราค่อนข้างจะ speed ช้านะแล้วเราเฉื่อยเราโดนก่อนแล้วก็มาค่อนข้างขยับเกมได้ แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องต้องยอมรับก่อนตรงนี้ผมเล่นแบบ รู้ตัวเองนะว่าเราเล่นจังหวะเกมไม่ได้ เราต้องเล่นด้วยความรัดกุมนะแล้วเรานำมาสู่ประตูที่สองและที่สามนะแต่ก็เกือบโดนตีเสมอจากการผิดพลาด เราก็แก้ไขทีละจุดนั่นคือเกิดขึ้นในสถานการณ์แต่ละเกมครับ มองในมุมกลับกันศรีสะเกษเองเขาก็มาด้วยวินัยเกมที่ดีนะครับ ก็ชื่นชมนะว่าเขาเองเขาก็มีความหลากหลายในเกมรุกนะทำให้เราต้องเล่นแพ็คแน่น แต่จุดหนึ่งก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราเมื่อไหร่เรารับนั่น เราก็ทำได้ดีนะแล้วมันก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าเราเล่นเกมในบ้านสามเกมติดนะมันเกิดเรื่องการล้าการโหลดนะแต่ว่านะต้องขอโทษแฟนบอลนะ entertain มันลดลงไปหน่อยนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสามแต้ม ก็ชื่นชมนะวันนี้มาถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาของนริศเองแล้วก็เรียกฟอร์มกลับมาได้เขาสามารถเบียดแย่งตำแหน่งได้ มันก็ทำให้เรามีตัวเลือกเยอะขึ้นนะก็ทำให้ความหลากหลายในเกมเราดีขึ้น หนักแน่นอนฮะหนักแน่นอนนั่นคือจุดหนึ่งที่เราต้องยอมรับก่อนว่าเป็นเกมที่เราไปเล่นกับชลบุรีทีไรเราต้องกดดันแล้วก็เจอสถานการณ์ที่ต้องเอาชนะให้ได้ นั่นเชื่ออย่างหนึ่งฮะว่าเราความพร้อมแล้วก็ตอนนี้ต้องพักฟื้นนักเตะให้เร็ว
I think in the most of the time of the game we was playing good.
ก็โค้ชบอกนะครับว่าถ้าภาพโดยรวมเนี่ยทั้งเกมเนี่ยวันนี้เราเล่นกันได้ดีนะครับ
Tactically,
ก็ทั้งในเรื่องของแท็กติก
we had chances.
เราก็มีโอกาสนะครับเข้าทำมากมาย
The first twenty minutes should be maybe fifteen minutes was should be zero three.
นะครับเรามีโอกาสที่จะฝังพวกเขาใน สิบห้า นาทีแรกถึง สาม ลูก
And uh, of course, the Bangkok Glass, it's very good team with uh, individual very good players. They play nice football.
แต่โค้ชก็ขอชมนะครับว่าเจ้าบ้านอย่างบางกอกกลาสเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็มีเทคนิคแล้วก็ความสามารถส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างสูง
So we press them very well most of the time.
แต่ก็เราบอกว่าภาพรวมทั้งเกมเนี่ยวันนี้เรา pressing พวกเขาค่อนข้างดีมาก
And of course, second half we had a penalty to come inside the game.
ก็ในครึ่งหลังนะครับเรามีโอกาสกลับมาสู่เกมได้ลูกจุดโทษ
And of course, after it's, uh, it was open the game, we risk, uh, we risk little more.
แต่พอสุดท้ายเนี่ยพอเราไม่ได้ตรงนี้นะครับเราก็ต้องเสี่ยงในการเปิดเกมรุกแรก
Of course, we shoot our last pass and more concretely when we had the chances, it's gonna be totally different game.
นะครับ แต่โค้ชก็บอกว่าถ้าหากจังหวะจากโคนสุดท้ายของเราเนี่ยคมกว่านี้นะครับเราก็น่าจะได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการได้
Uh, it's always one psychological moment.
นะครับมันก็เป็น เรื่องของจิตวิทยานะครับในเรื่องนี้ว่าบางทีเขาเรียกกันก็ถ้าเราทำได้ก็คือได้ทำไม่ ได้ก็คือไม่ได้
Of course, should not be because you have many time to you have we had many time to play more.
แต่โค้ชบอกว่าถ้าหากว่ามันจะมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมไหมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันยังเหลือเวลาตั้งเยอะ
But if you see the moments of the game, uh, we, we, we was, we was standing very good on the field tactically.
ก็ถ้าหากเราดูภาพรวมมานะครับ ก็ถือว่าเรายันพวกเขาอยู่ได้ระดับหนึ่ง
Of course, all my full respect to Bangkok Glass because it's a good team, but uh, we was we was uh, we was standing good.
นะครับ
But when you get the three goals, you cannot say nothing.
ก็โค้ชบอกว่า
You don't get nothing. You don't get points.
โค้ชบอกว่านะครับด้วยความเคารพนะครับต่อบางกอกกลาสซึ่งเป็นเจ้าบ้านเนี่ยโค้ชมองว่าเกมนี้ถ้าวัดกันตัวต่อตัวเนี่ยศรีสะเกษเล่นดีกว่า แต่ใช่ครับพอเราโดนไปสามลูกเนี่ยก็ทำให้เราไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเราดีกว่าเขา
Of course, uh, what I learned me in my football life, it's uh, the one game, it's only for one day. Even if you lose, even if you if you win.
นะครับโค้ชบอกว่าในชีวิตการเป็นโค้ชฟุตบอลมาตลอดชีวิตนะครับเขาบอก
This
ก็
these players, they give me so much till now, and they play very good games, especially home and away, because today we don't have to be embarrassed because we try very good, very hard. Even they play in most of the time, even with Bangkok Glass.
โค้ชบอกว่านะครับบอกว่าในโลกฟุตบอลนะครับไม่ว่าคุณจะแพ้ชนะเสมอเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวันเดียว แล้วมันก็ผ่านไป
But
ซึ่งโค้ชบอกว่าจนถึงณตอนนี้นะครับโค้ชพอใจผู้เล่นทุกคนนะครับที่สู้กันมาตลอดทั้งเกมในบ้านและนอกบ้านโอเคครับในเกมนี้เราเจอ บี จี เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องมาชนะสามแต้มที่นี่แต่ทุกคนเล่นสะใจแฟนบอลครับ
I am the same even uh, when I lose, not the same from next day I, I'm starting to prepare next game. So uh, I think uh, uh, it's uh, the people they are celebrating too much when they win and they are crying when they lose. It's, it doesn't go anyway.
นะครับโค้ชบอกว่าต่อให้เขาแพ้หรือชนะนะครับเขาก็อยู่กับมันแค่วันเดียว แล้วก็วันรุ่งขึ้นเขาต้องเตรียมตัวสำหรับนัดต่อไปเขาบอกว่าถ้าหากบางทีเราชนะก็จริง เราฉลองกันสามวันติดสุดท้ายพอเราแพ้เนี่ยร้องไห้ขี้มูกโป่งเหมือนเด็กน้อย
So from tomorrow, from tomorrow we're preparing for the next game.
มันก็ไม่ดี ซึ่งโค้ชบอกว่าโอเคครับแพ้วันนี้เราเสียใจแต่พรุ่งนี้เราทำงานต่อเรายังมีเกมในบ้านต่อครับ
But these players, they improve so much, so they,
แล้วก็ผู้เล่นของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะครับทุกๆคน
they will be okay.
แล้วก็โค้ชบอกว่าพวกเขารับได้ครับกับ
All, all the best to Bangkok Glass
แล้วโค้ชก็ขออวยพรนะครับให้ บางกอกกล๊าส
to the rest of the season.
โชคดีจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วกันครับ